ธรรมนะ ทศพรป๊นไปแล้ว บัดนี้ธรรมหิมพานต์ แปลว่าทศพรงามปอแป้ง พญาอินตาฟ้าแต่งยงขวาย หิมพานต์ดายเลิศแล้ว หื้อจ๊างเผือกแก้วเป๋นตาน นะ ธรรมผูกนี้พญาเวสสันดรจะได้หื้อจ๊างเผือก แล้วก็แจ้งศรัทธานะ ก๋านตั้งธรรมนี่มีอยู่ 1,000 พระคาถา ธรรมมหาชาตินะ มี 1,000 คาถา โดยธรรมเนียมแล้วนะ เปิ้นปู๋จาคาถานึ่ง เอาผะตีปดวงนึ่งปู๋จา นะ เพราะฉะนั้นนะ วันนี้นะ ผะตีปตังนอก ใผจะปู๋จาต๋ามปาก ปู๋จาธรรม นั้นก็ต๋ามแต่ศรัทธา เอาเต้าอายุก็ได้นะ หรือว่าเอาต๋ามผูกธรรมก็ได้ 14 ผูก เอาผูกละดวงดวงก็ได้ อันนี้ก็แจ้งศรัทธาเฮานะ ใผบ่ได้มาฟังนะ ตอนก็ฝากคนอื่นต๋ามหื้อนะ ก็ได้อานิสงส์เหมือนกั๋น ต่อไปจะได้เตสน์ธรรม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสาวะริกะเหตวา ตันโต จุตวา มันทะรัญโญ กะมะเหสิยา กุญชันติ นิพพันติ ติลำดับ ธรรมเตสนามา ส่วนว่าราชผุสดีเตวี กันมาเอาปอน 10 ประก๋าน หื้อแล้วนางแก้วก็จุติกากาจากผาสาทแก้ววิชัยยนต์มาปฏิสนธิในวรองค์ราชเตวีแห่งพญาศรีมัทราช ที่อยู่ถ้วนทศมาส 10 เดือน นางเกิดมามีเนื้อตนอันหอมมากนัก เป๋น รอยสีใส จื้อว่าผุสดี แล้วนางแก้วเกิดจ๋ำเริญใหญ่ด้วยยศบริวาร เป๋นอันมากดีหลี มาเถิงกาละอายุ 16 ปี๋ขวบเข้า เจ้าก็ทรงรูปสมนมพรรณวรรณะอันงาม มีผมนั้นอย่างลง เถิงท่องเที่ยวมีปายเกี้ยวหมวดคืน อันทาในกาละนั้นพญาศรีวิราชก็ไปนำยังนางราชธิดามาอยู่กับสญชัยราชกุมาร ก็กังกั๋นโดยเศวตฉัตรในตี้อัคคมเหสี เพื่อเป๋นใหญ่แก่นารีนาฏสนมตังหลา ย อันนับอันได้ 16,000 นางนั้นแล ส่วนว่านางผุสดี สรีวิราช กันจุติกาก้อยจากเบื้องบนก็ลงมาปฏิสนธิในมนุษยชาติ ถ้วนครบสมาส 10 เดือนแล้ว กันนางแก้วขึ้นใหญ่อายุได้ 16 ขวบเข้า เจ้าก็ทรงสุภลักษณ์อันงาม ก็มาอยู่โดยกั๋นกับสญชัยราชกุมารเถิงกาลราชาภิเษกวันนั้นแล อันทัสสโก ในกาละนั้นพญาอินตาก็ร่ำเปิงฮู้ว่าปอน 10 ประก๋าน อันกูหื้อแก่นางผุสดี ควรกูหื้อสมฤทธีดังกำมักแห่งนาง ตันทาในกาละนั้นบรมโพธิสัตว์เจ้าก็เสวยราชสมบัติ อยู่ตาวติงสาสวรรค์ มีอายุอันจักได้เสี้ยงก็จุติกากาจักไปเมือเกิด ในปราสาทเมืองคน พญาอินตาตนฮู้เหตุนี้แล้ว พระตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักมหาสัตว์เจ้าก็กล่าวกำควรว่า มริสา ดูราเจ้าผู้หาตุ๊กข์บ่ได้ ในกาละนี้ควรเจ้าลงไปเกิดในกำเนิดเมืองคน เอาปฏิสนธิในพระองค์อัครมเหสีราชเทวี แห่งเจ้าศรีวิราช อันมีนามจาติว่าผุสดี บำเพ็ญบารมีไปใจ๋ๆ เป๋นตี้ไกลทะลักพญา ควรจะแล พญาอินตาเอาปฏิญญาณแก่โพธิสัตว์เจ้าเต้านี้แล้ว จึงเอาปฏิญญาณแห่งเทวบุตรตังหลาย 60,000 ตน ขอหื้อลงมาเกิดในเมืองคนแล้ว ก็มาสู่แท่นแก้วแห่งตน ส่วนมหาสัตว์เจ้าก็จุติกากาจากปราสาทเพชรไชยนต์ ลงเอามาปฏิสนธิกำเนิดในวรองค์แห่งราชผุสดี แม้นว่าเตวดา 60,000 ตนก็ลงมาเอาปฏิสนธิในเรือนอำมาตย์ 60,000 คนแล ในเมื่อมหาสัตว์เจ้าลงมาเกิดเอากำเนิดในต๊องแห่งนางผุสดีทรหริณี ความมาปรารถนาในใจ๋ใค่หื้อสร้างศาลาคว้านตันหกหลัง คือแต่ประตู๋เวียงตังสี่ กับตัดตี้ก๋างเวียง กับตี้คุ้มน้อยราชนิเวศก็หื้อ เป๋นเหตุแห่งคนตังหลาย จ่ายเข้าของหื้อเป๋นตาน มีประมาณวันละ 600,000 คำเป๋นขนาด ส่วนว่าสญชัยราชสามี ได้ยินโทรหริณีในใจ๋ราชเทวีดังนั้นแล้ว จึงหื้อพราหมณ์ตังหลาย ต๋ามมาในใต้เหตุ ฮู้แจ้งเจตจุประก๋าน พราหมณ์ตังหลายจึงยอมือสั่นก้มไหว้พระบาทไพร่สญชัยว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ยังมีสัตว์ตั๋วนึ่งวิเศษ บ่ใจ้สัตว์เพศสามัญ มีใจ๋บ่ในในอันใจ๋ตานลอยเกิดมาในวรองคารราชเตวี สญชัยราชได้ยินกำพราหมณาจารย์ตังหลาย ก็ใจ๋ยาวเจยบานได้จึงองค์ก๋านหื้อคนตังหลายแต่งยังศาลาลายโดยประก๋านดังกล่าวแล้ว จ๋ำเนียรมาแต่มหาสัตว์เจ้าเกิดมาในตระกูลมหากษัตราธิราช คนตังหลายก็น้อมถวายของฝากนับนาคณนานับบ่ได้ โดยเตจานุภาพแก่นไทย ของพระต๋นบุญอันต๊าวขุนพญาต่างเทศราชบ่อาจอดอยู่ได้ ก็น้อมมาถวายยังบรรณาการมากนักแล ส่วนว่าราชผุสดี ก็ฮักษายังกัพพะโดยยศบริวารนานประมาณว่าได้ 10 เดือน บัวละมวลควรประสูติมหาสัตว์เจ้า อันต๋นวิเศษนั้นก็ใค่ทอดพระเนตรดูยังเวียงพระนคร จึงบอกยังต๊าวสญชัยราช ต๊าวก็หื้อมาประดับประดายังเวียงวิลาสจ๋ำเริญต๋า เหมือนดังเวียงเตวดาบนฟ้า ก็หื้อนางหน่อลา มีหมู่เสนาโยธาแวดล้อมเป๋นบริวารโดยราชยานอันวิเศษ เปื้อจะทอดพระเนตรเวียงใจ๋ เมื่อนางไปลอดต้ามก๋างป้อก๊า ลมก็มาสวาทอันจักหื้อโพธิสัตว์เจ้า ได้กากาดออกจากองค์แห่งนางก็สำแดงอาก๋านคิ้วตอง นางจักหื้อบอกเหตุอันนั้นแก่ต๊าวราชสญชัย ตี้นั้นสญชัยราชก็หื้อมาตย์แป๋งเฮือนอันมงคลควรประสูติในตี้นั้นแล้ว จึงหื้อคนเฝ้าแหนรอดจุก้ำจุปายด้าน นางผุสดีก็ได้ลูกจายต๋นประเสริฐอันเกิดแต่งองค์ในเฮือนมงคลตี้นั้นแล้ว เมื่อมหาสัตว์เจ้าออกจากกัปปราชเตวี ต๋นบริสุทธิ์วิเศษไขพระเนตรออกมาแล้วเหยียดมือขวาไปจ๋ากับโดยแม่ว่า อัมมา ข้าแต่แม่ ข้าใค่หื้อตานนักแก่ดีๆ ตี้นั้นนางราชเตวีได้ฟังแล้ว ยังลูกแก้วปุตตาว่า ดูราเจ้าลูกฮักแก่แม่ เข้าของเฮามีมากนักแก่บ่เคิงใจ๋ เจ้าจักหื้อตานอันใดก็หื้อตานอันนั้น ต๋ามเคิงใจ๋เจ้าเต๊อะ ว่าอั้นแล้ว ก็ตั้งยังถงอันเต๋มไปด้วยคำปันนึ่งเอาไว้ตี้ใก้มือมหาสัตว์เจ้า อันเจียกไปนั้นแล ส่วนมหาสัตว์เจ้าเกิดมาฮู้จักกับโดยแม่มีสามจาติดีหลี ปางเป๋นมโหสถตี้นึ่งเป๋นเวสสันตรราช และปางเป๋นสิทธัตถกุมาร เป๋นปางโสดปางซ้อย ในกาละนั้นคนตังหลาย จึงเบิกบายบายศรีใส่จื้อว่าเวสสันตรราชกุมาร เหตุเจ้าเกิดในท่ามกลางหนตางแห่งป้อก๊า ในวันมหาสัตว์เจ้าเกิดมา มีจ๊างตั๋วนึ่งมีปกติอันจรเดินไปในอากาศ ก็นำเอาลูกจ๊างตั๋วนึ่ง อันมีตั๋วขาวตังมวล วันเป๋นจ๊างมงคลตั๋วประเสริฐมาตั้งไว้ในโรงจ๊างมงคล เหตุว่าเป๋นจ๊างเกิดมาก๊ำจูสมภารแห่งมหาสัตว์เจ้า ส่วนมหาสัตว์เจ้านั้น ก็จ๋ำเริญขึ้นใหญ่โดยยศบริวาร มีกุมารน้อย 60,000 คนหากแวดล้อมแล้ว ในเมื่อมหาสัตว์เจ้าขึ้นใหญ่อายุได้ 4 ขวบเข้า เจ้าก็ละลดปลดเครื่องประดับตังมวล หื้อแก่แม่นมแห่งตน ในเมื่อแม่นมตังหลายถวายคืนดังเก่า มหาสัตว์เจ้าก็บ่ฮับเอา แม่นมตังหลายจึงได้ถวายเหตุก๋ารณ์อันนั้นแก่บรมท้าวสญชัย พระผู้บานปิตาธิราชจึงได้ปลงอาชญาว่า ตานอันนั้นนาเลิศแล้ว อันลูกแก้วหากหื้อปันไป จุ่งไว้แก่แม่นมตังหลาย คือเนื่องและเป๋นเครื่องคำแดงอันใหม่ใส่หื้อลูกฮักแห่งตน มหาสัตว์เจ้าก็ละลดปลดเครื่องประดับอันนั้นหื้อเป๋นตานวันละเก้าคาบจะแล ในเมื่อโพธิสัตว์เจ้าใส่บ่เศร้าบุญนาเติงล้ำเปิงเถิงตานแห่งตนดังนั้น ยามนั้นแผ่นดินอาณาสังขยาบาทได้ 240,000 โยจนะคณนาก็ร้องสนั่นหวั่นไหวไปมา อันว่าเขาสิเนรุปพัตตาอันเป๋นพญาแก่ดอยตังหลาย ก็ไหว้หน้าเซิ่งเวียงเจตุตรนครแล้ว อ่อนน้อมก้มไปมา พญาอินตาเจ้าฟ้า จมจื้นนาโมทนาสาธุก๋านเสียงบันดาลข้าขึ้นแต่แผ่นดินขึ้นเถิงโสรสพรหม กันว่าโพธิสัตว์เจ้าขึ้นใหญ่อายุได้ 16 ปี๋ เจ้าก็มีผญาดีเลิศพิเศษ เฮียนจบไตรเพทตังมวล ส่วนพระปิตาต๋นป้อล้ำเปิงต่อลูกต๋น มักหื้อสมบัติตังมวลแก่ลูก จึงคร้านถูกเจียรจา โดยราชมาตาต๋นแม่หื้อไปนำราชธิดาพญาต๋นบุญมัทราช อันเป๋นเจื้อจาติวงศา ต๋นจื้อว่ามัททีงามวิลาส หื้อมาเป๋นใหญ่แก่นางนาฏสนม อันได้ 16,000 นางแล้ว ก็อภิเษกลูกแก้วปุตตาเป๋นพ ญาบรมนาถในเจตุตรนครก็มีแล มหาสัตว์เจ้าต๋นเลิศแล้ว มีปกติขึ้นขี่จ๊างแก้วตั๋วประดับด้วยคำ ไปเล็งดูศาลาควันตานแห่งต๋นวันละหกเตื้อก็มีแล อะถะโข ในกาละนั้น เมืองกลิงกราชฟ้าฝนขาดบ่ตก ข้าวกล้าหมากแห้งเหี่ยว บ่ได้เกี่ยวต๋ามฤดูกาล ความกั้นอยากอาหาร มีนักมาก จาวเมืองจวนกั๋นกระทำบาปโจรกรรม กระทำทั่วเขตครันแดนเมือง คนนับเนืองอยากเข้าไปรุมเร้าตี้โขงหลวง บอกข่าวสารตังปวงแก่พญาเจ้า หื้อฮู้จุประก๋าน พระภูบาลกลิงกราชจึงได้มีราชอาชญาว่า ดูราเปื้อนตังหลายเหย เฮาจักหื้อฝนตกหลั่งไหล ตกลงมาจะแล ว่าอั้นแล้วก็ส่งหื้อคนตังหลายเมือสู่ยังตี้อยู่แห่งต๋น ก็สมาทานอธิษฐานเอาศีลแปดประก๋านนั้น ประมาณว่าได้ 7 วันบ่ขาด ก็บ่อาจหื้อฝนตกลงมาได้ ต๋นเต้าไท้จึงกล่าวว่า ดูราอามาตย์ตังหลาย เฮาจักกระทำสันใดจา อามาตย์ตังหลายจึงกล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระยอดไท้ราชา ผิว่าเจ้าบ่อาจยังเมฆธารตกต้องได้ เฮาไท้ยังฮู้ ยังมีราชบุตรต๋นบุญว่าเศร้า จื้อว่าเวสสันดร ในเมืองเจตุตรนคร ลูกท้าวบรมนาถสญชัย เจ้ามีใจ๋บ่ในตั้งตัน เจ้ามีจ๊างสารงามขาวผ่อง ไปตางใดฝนก็ตกต้องบ่ขาดกลา วันพระราชาเป๋นเจ้าใจ๊พราหมณ์ไปขอจะแล เมื่อนั้นพราหมณ์ตังหลายก็เดินจรเข้าสู่เจตุตรนครบ่จ๊า ไหว้หน้าสู่ศาลาควันตาน กิ๋นอาหารหลายหลาก จิ๊นป๋ามามวลมี แล้วได้ล้างทาโดยฝุ่นผงธุลี เอาเปศเป๋นยาจกยันเตศไปมา เข้าสู่ศาลาควันตานหนวันออก เพื่อจะขอจ๊างแก้วปัจจัยนาเกณฑ์ เซิ่งพราหมณ์บุญไขเวสสันดรนั้นจึงกล่าวว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าต๋นผาบเก๊าสี่ปี ผู้ข้านี้เป๋นตุ๊กข์ไร้ มักใค่ได้ยังจ๊างแก้วปัจจัยตั๋วงามสีใสประเสริฐ อันเกิดมาโดยราชสมภารแห่งเจ้าจะแล ตังสุตวาพญามหาเวสสันตรเจ้าได้ยินพราหมณ์กล่าวขอตานจึงกล่าวว่า ดูราต้านพราหมณ์ตังหลาย ข้าจะขอจ๊าง ต้านจะขอจ๊างแก้วตั๋วใด เฮาก็มีใจ๋บ่ไหวหวั่น โดยว่าเจรธรรมจักหื้อตานแก่ต้าน เข้าขันปฏิญญาณ จักหื้อจ๊างแก้วเป๋นตาน ก็ลงจากคอจ๊างแล้วจึง เอาน้ำแก้ว อันเป๋นน้ำต้นคำอันเต๋มไปโดยน้ำคันโททกาพระพันแผ้ว จึงจาแล้วกับโดยพราหมณ์ว่า ดูราต้านพราหมณ์ ต้านจุ่งเข้ามา ฮับเอาเต๊อะ แล้วก็ตั้งยังงวงอันไว้เหนือมือพราหมณ์ตังหลาย เจ้าก็ไหลหลั่งถังตกยังทักขิโณทกตกเหนือมือพราหมณ์แล้ว ก็หื้อจ๊างแก้วเป๋นตาน ในเมื่อคนตังหลายเขาก็เคิงเกียรติมหาสัตว์เจ้า เขาก็ไปร้องตี้ใก้เมืองเอาไพร่สนใจ๋ เมื่อเทวะข้าแต่มหาราชเจ้าพญาเวสสันดรลูกเจ้ากระทำผิดแบบเบ้าโบราณ หื้อจ๊างเป๋นตานแก่พราหมณ์กลิงกราชเจ้าเจื้อจาติขอทาน เมื่อนั้นมหาสัตว์เจ้าได้ยินอำมาตย์กล่าวขาน มีใจ๋บานจมจื้นหอมหื่นยินดี ดูราอำมาตย์เจ้าเมืองตังหลาย จะขับเฮาหนีลาพรากไปอยู่คีรีป่าไม้ เหตุว่าเฮาได้หื้อตาน เฮาจักตานเยื่องละ 700 เป๋นขนาด เจ้าเมืองจุ่งหื้อโอกาสบ่นาน เฮาจักหื้อตานฝูงนี้ กันมหาสัตว์เจ้าได้พิจารณามหาตานแล้ว ก็เข้าไปสู่ตี้อยู่นางแก้วราชมัทรี จากกำดีกับพระกาจายา ต๋ามกำมีมาแต่เก๊า ตี้พระราชเจ้าหากย่อตาน อันตมันทังปะกาเสนะโต ก็มีโดยประก๋านดังกล่าวมานี้แลนา หิมวันตาวัณณนา นิฏฐิตา กิริยา สังวรรณนาวิเศษ หิมพานต์ปริเฉท จะฮ้องเหตุยัง หิมพานต์อันประดับไปโดยคาถาว่าได้ 134 คาถา ก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สาธุ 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 ถูกต้องจากนี้มันเรื่อง ประเคนกันเลย เดี๋ยวผม
<coughs> ตั้งจิตตั้งใจ หยาดน้ำในขันนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Dīghā ca ramani ว่าหากเป๋นวันดี พิธีอันวิเศษ เหตุว่าเดือนนี้แฮม 8 ค่ำ ก็ได้มาจับจอดจอดเถิงเถิง หลังศรัทธาผู้ข้าตังหลาย หมายมีหมวดมือของป้ออินสอน มังยะสู พร้อมทั้งคณะศรัทธาบ้านแพะดินแดง หมู่ 2 ดอยแก้ว บ่เต้าแต่นั้น ได้มีป้อศักดิ์ แม่สมศรี สุภาอินทร์ พร้อมทั้งสัมพันธวงศากู้คนคน บ่เต้าแต่นั้น ศรัทธาบ้านดอยแก้ว กู้ผู้กู้คนคน ได้สนองคงไปตกแต่งไปพร้อมน้อมนำมายังวัตถุบูชา นาจาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้ วัตถุไทยทาน ปูจายังธรรม หิมพานต์ผูกนี้นะ บุญกุศลราศีดีล้ำยิ่ง ต้านตังหลายได้ขอขิงหื้อเป๋นตาน เพื่อจะเป๋นพระราชากับภายหน้า ได้เอาตนตั๋วไปเกิดในห้องฟ้าเลิศพระนิพพาน หากบุญสมภารบ่แก่กล้า ได้ตวนเตียวไปมาในลุ่มฟ้าโลกี คือมีก๋ายะอินทรีย์งามผิวผ่อง พ้นจากห้องพยาอาพาธาหลายยิ่ง พยาธิมากสิ่งหลายประก๋าน อย่าได้มาปานแวดเข้า หื้อได้อยู่เตี้ยงเต๊า โภคาปริโภคะ มีตี้เยื่องโภคะเครื่องกับตน หื้อเป๋นญาณมงคลอันประเสริฐ นำไปเกิดร่วมชาติเป๋นดี หื้อมีผญาดั่งจอมโอสถ หื้อมีกำอดดั่งเตมียกุมาร รักษาศีลกิ๋นตานดั่งพญาเวสสันตราช หื้อจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ สาธุ ปิดวัดกันเองก่อนเด้อ